ฝันพยากรณ์ ทำนายฝัน บอกเหตุดีเหตุร้าย พร้อมด้วยตัวเลขนำโชคจากความฝัน ขับรถ ฝันว่าได้ขับรถ หรือนั่งรถ ขับไปในที่ต่างๆ จะทายว่าจะต้องมีการโยกย้าย เปลี่ยนแปลงหน้าที่ หรือมีอันต้องเดินทางไปในที่ธุรกันดาร ซึ่งไม่เป็นมงคลนัก ไม่มีเลขเสี่ยงโชค ขอทาน ฝันเห็นขอทานหรือกระยาจก เข้ามาขอเงิน ทายว่าผู้นั้นจะหมดเคราะห์หมดทุกข์ ที่ป่วยก็จะหาย ที่ปกติจะได้รับโชคลาภในทางการงานหรือทางหน้าที่ เลขเสี่ยงโชค สองตัว สอง เก้า หนึ่ง เก้า หก เก้า สามตัว สอง สอง เก้า สอง หนึ่ง เก้า หก หนึ่ง เก้า และ หนึ่ง หนึ่ง เก้า ขวาน ฝันเห็นขวานหรือได้จับขวาน หรือมีดพระอาวุธต่างๆ ทายว่าจะมีศัตรูคิดปองร้าย แต่จะเป็นเพียงชั่วระยะเวลาหนึ่งแล้วก็จะหายไป ให้ระวังในช่วงเวลา สามถึงเจ็ด วันนี้ เลขเสี่ยงโชค สองตัว เจ็ด หก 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 สาม เจ็ด สามตัว หก เจ็ด สาม หก เจ็ด หนึ่ง หก ศูนย์ เจ็ด และ แปด หก หก ขอนไม้ ฝันเห็นขอนไม้ลอยน้ำมา ทายว่าจะมีลาภในการเสี่ยง เลขเสี่ยงโชค สองตัว สอง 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 สี่ สามตัว หนึ่ง สอง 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 สี่ และ สอง สอง แปด ขนสัตว์ ฝันเห็นเสื้อผ้าที่ทำด้วยขนสัตว์ หรือได้สวมใส่ ทายว่าจะได้รับทุกข์หรือเคราะห์จากศัตรูที่คิดร้าย หรือมีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียน ไม่มีเลขเสี่ยงโชค ครับผมก็ขอขอบพระคุณทุกท่านครับที่ได้รับชมและรับฟัง ในครั้งต่อไปเราจะมานำเสนอความฝันเกี่ยวกับอะไร เชิญทุกท่านติดตามในตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ